ดีนะคะ วันนี้หมิวก็จะมาทำแกงถั่วเน่าเกาหลีนะคะ แกงถั่วเน่าเกาหลี มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าถั่วเน่าเหมือนบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวหมิวจะเอาให้ดู เดี๋ยวหมิวจะเอาให้ดูนะคะเนี่ย ถั่วเน่าเกาหลีนะคะทำมาจากถั่วลันเตาหมักนะคะ อุดมไปด้วยโปรตีนนะคะหมิวก็จะมาแกงถั่วเน่านะคะ แกงถั่วเน่าเกาหลีอร่อยเขาเรียกเทนจังเนาะ เราก็ตั้งตั้งน้ำนะคะ แล้วเราก็เอานี้ใส่เนี่ย ถั่วเน่าเกาหลีหมักเองนะคะทำเองหมักเองค่ะ ปีนี้ก็จะทำเหมือนกันค่ะ ปีเมื่อกี้อันนี้ของปีเมื่อกี้นะคะ ก็ปลูกถั่วลันเตา ปลูกถั่วลันเตาเสร็จแล้วก็เก็บเก็บผล เก็บผลเสร็จแล้วก็เอามาหมักนะคะ ให้มันเป็นแบบว่าเชื้อรานะคะ แล้วก็มาบดแล้วก็เป็นนึ่ง แล้วก็ทำเป็นเทนจังแบบนี้นะคะ อันนี้ทำเองนะคะ ไม่ได้ซื้อ ใส่เทนจังลงไปแล้วนะคะ อยากให้อยากให้มันอร่อยนะคะหมิวจะเพิ่มรสดีไปเพื่อความกลมกล่อมเนาะ เนี่ย แม่บ้านเกาหลีนะคะ ใส่รสดีไปเลย มันจะมีความกลมกล่อมอร่อยค่ะ ของเกาหลีก็มีนะคะ แต่ของเขามันจะเป็นปลาค่ะเนี่ย เหมือนรสดีบ้านเขานะคะ จะเป็นปลาเป็นหมูอันนี้เป็นปลานะคะ จะมีความนัวนะคะ แล้วหมิวก็ใส่ผงชูรสนะคะ เพิ่มอูมามิใส่ผงชูรส แค่น้ำอร่อย แค่น้ำอร่อย เราก็จะคนไปนะคะ เราก็ชิมดูว่ารสชาติได้หรือเปล่า ถ้ารสชาติได้ก็ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ ใส่เพิ่มไปอีก แล้วก็ใส่พริกป่นนะคะ ใส่พริกป่นด้วย เพิ่มความเผ็ดนะคะ ไม่ต้องเผ็ดเยอะนะคะ เพิ่มความเผ็ดใส่พริกป่นลงไป อันนี้เป็นพริกป่นเกาหลีนะคะ อันนี้ก็พริกนะคะ ก็เก็บมาจากสวนนะคะ ส่วนมากจะแบบว่าจะทำกินเองหมดนะคะ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ซื้อนะคะ ส่วนผสมหลักๆนะคะ ส่วนผสมหลักๆของแกงถั่วเน่านะคะ ก็จะมีโฮบัก เนี่ยเขาเรียกโฮบักนะคะ โฮบัก บ้านเราเรียกอะไรนะ หนูจำชื่อไม่ได้ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็พริก พริก พริกสดลงไปค่ะ พริกเขียวสดนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ ส่วนผสมมีไม่เยอะนะคะ มาเริ่มหั่นส่วนผสมกันเลยค่ะหมิวก็จะหั่นเป็นแบบว่าหั่นเป็นแบบว่าแว่นๆนะคะ แว่นๆเล็กๆนะคะ แว่นๆเล็กๆ ประมาณนี้เนาะหมิวก็จะหั่น อันนี้มันใหญ่เนาะหมิวก็จะหั่น ครึ่ง แรกๆหมิวอยากจะบอกว่าหมิวกินไม่ได้นะคะแกงถั่วเน่าเกาหลี มันเหม็นมากเลยแรกๆเนาะแรกๆ แต่พออยู่นานๆไปลองชิมดูมันโอ้มันก็มันดีนะคะมันมันเค็มๆมันมันเค็มๆแล้วถั่วถั่วถั่วเน่าเกาหลีมีประโยชน์มากๆเลยนะคะโปรตีนสูงนะคะ เพราะว่ามันเป็นถั่วลันเตาหมักนะคะ หมิวก็จะหั่นประมาณนี้เนาะ หั่นเป็นแว่นเป็นแว่นประมาณนี้นะคะ บ้านเราเรียกอะไร บ้านเราเรียกอะไรบ้านนี้เขาเรียกโฮบักเนาะ บ้านเราเรียกอะไรมันมีนะคะมีนะคะ หมิวจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะเมื่อก่อนหมิวอยู่ เมื่อก่อนบ้านหมิวทำสวนเนาะป้าหมิวแกปลูกอยู่ ป้าหมิวแกปลูกปลูกอยู่นะคะเนี่ย จำชื่อไม่ได้ อันนี้หอมหัวใหญ่แล้วก็หั่นนะคะ หอมหัวใหญ่เกาหลีนะคะจะแบบว่าหวานๆค่ะ จะหวานๆนะคะหวานๆเพราะหัวมันใหญ่มาก หั่นประมาณนี้นะคะ หั่นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ที่บ้านหมิวมีปลูกเห็ดด้วยนะคะปลูกเห็ด เห็ดหอมนะคะปลูกเห็ดหอมค่ะ นี่นะคะเห็ดหอมข้างบ้านนะคะไม่ต้องซื้อค่ะ เห็ดหอมประมาณนี้นะคะดอกกำลังสวยเลยเอาใส่ด้วยนะคะ อันนี้ก็เพาะเป็นปีนะคะกว่าจะได้เก็บกิน เพาะใส่ขอน ใส่ขอนไม้นะคะ ซื้อเชื้อมันมาแล้วก็มาฝังใส่ขอนไม้นะคะก็ได้กินอยู่นะคะได้เก็บกินอยู่หมิวก็จะหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ เนี่ยประมาณนี้ นี่นะคะ เห็ด เห็ดเราปลูกเองนะคะ ใส่เยอะก็ได้ อร่อยนะคะเนี่ย เห็ดหอมอร่อยมากๆเลย แล้วก็จะใส่พริกนะคะ พริก อันนี้ก็เป็นพริกที่เก็บมาจากสวนนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เก็บได้นานนะคะ แช่ฟิตนะคะ ฤดูหนาวนะคะ ผักเกาหลี ผักที่เกาหลีแพงมากนะคะ แม่ยามหมิวก็จะเก็บไว้ แล้วก็แช่ฟิตไว้นะคะ เวลาจะกินก็เอาออกมาจากห้องฟิตนะคะ เอามาจากช่องฟิตนะคะ ก็กินได้ปกติ ส่วนมากฤดูหนาวก็เก็บผักใส่ช่องฟิตหมดเลยค่ะ แช่แข็งนะคะ แช่แข็ง เก็บได้นานเป็นปีสองปีนะคะ ใส่พริกเพิ่มความเผ็ดลงไปด้วย ใส่ไม่ต้องเยอะ ใส่แค่นี้พอ ใส่แค่นี้พอนะคะ ส่วนผสมก็ แล้วก็จะมีเต้าหู้ด้วยนะคะ มีเต้าหู้ด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็ใส่เต้าหู้ไปด้วยนะคะ เต้าหู้เกาหลี หมิวก็จะแกะแกะเต้าหู้นะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ นี่นะคะ เต้าหู้เกาหลี เพราะว่า เต้าหู้ก็ทำมาจากถั่ว เต้าหู้นะคะ ก็ทำมาจากถั่ว โอเคค่ะ ใส่ประมาณนี้นะคะ ลูกประมาณนี้ลูกเต๋า ส่วนผสมก็มีไม่เยอะค่ะ นี่นะคะ ส่วนผสม หอมหัวใหญ่นะคะ โฮบะ พริกสด แล้วก็ถั่ว แล้วก็เห็ดหอมนะคะ แล้วก็เต้าหู้นะคะ ใส่แค่นี้นะคะ